ยังไม่รู้เลยเขาคุยอะไรกัน
คิดถึงคิดถึงเคยเจอมาก่อนค่ะ
เออ แปลให้ด้วย แปลให้ด้วย
อ๋อเมื่อก่อนนะอยู่กสองค่ะ มาเด็กๆกับมาเที่ยวที่กมสามสิบค่ะ
จ้า อ่า
พายเรือทุกปีมาทุกปีค่ะ
อ่า
มาบ้านพี่ค่ะ ทุกปีค่ะ
อ่ะโอเค
ถามว่าจำได้ไหมเขาบอกว่าจำได้ค่ะ
อ๋อโอเค
မှတ်မိတယ်မှတ်မိတယ် Yeah, I remember, yeah.
อ่ะโอ เค ขอบคุณมาก เป็นตัวแทนด้วยนะขอเสียงมือชื่ออะไร
ขอบคุณค่ะ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าชื่อเล่นตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตานะฮะ
ค่ะพี่ตุ๊กตาค่ะ
โอเค ขอเสียงมือกับพี่ตุ๊กตาด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายรูปค่ะ
อ่า ถ่ายให้ ถ่ายให้ อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเค เฮ้ย อ่ะ เธอโทรศัพท์ ขอบคุณค่ะ
Thank you နော်။
อ่ะ โอเค
ไม่ต้องมีล่ามเลยนะครับ
คือพวกเธอเลือกส่งตัวแทนมาได้ดีมาก โอเค ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ